จ่าสิบตำรวจจรูญ เรืองฤทธิ์นะครับ มาสีแสบตามาเลยทีเดียวนะครับ
ท่าน เดชอิศม์ ขาวทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา เขตเลือกตั้งที่ 5 ประธานกรรมาธิการ การปกครอง ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานกรรมาธิการปกครอง ที่ได้ให้เกียรติ มีความ เอ็นดู พี่น้องประชาชนในเรื่องของ เกี่ยวกับ คณะกรรมการการปกครองของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ การพัฒนาในระดับท้องถิ่นในครั้งนี้ ต้องขอชื่นชม ท่านประธานเดชอิศม์ขาวทอง ซึ่งได้เสียสละ แล้วในห้วงเวลาที่ จัดการสารเสวนา กรรมาธิการการปกครอง พบปะพี่น้องประชาชน ซึ่งในวันนี้ ผู้เข้าร่วม สารเสวนา ซึ่งประกอบด้วย ผู้บริหารท้องถิ่นในเขตเลือกตั้งที่ 5 พร้อมสมาชิกทั้งหมด และก็พี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนต่างๆ ที่ได้เข้าร่วม บัดนี้ ได้เวลาอันสมควร ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกรรมาธิการปกครองสภาผู้แทนราษฎร ท่านเดชอิศม์ขาวทอง เปิด การสารเสวนา และบรรยายเพื่อพบปะพี่น้อง ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น และ ผู้นำชุมชนต่างๆในเขตเลือกตั้งที่ 5 ครับขอกราบเรียนเชิญครับ